ใครที่กำลังหาเซิร์ฟ Pixelmon ดีๆ สนุกๆ เล่นนะฮะ นี่เลยครับผม Pixelmon NeoCraft นะฮะ นี่แปะเลยนี่นี่นะฮะ อันนี้เลยนะ สามารถดาวน์โหลดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ
โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft ใน map Minecraft Murder อีกเช่นเคยยูฮู
เย้ย Murder อีกแล้วเหรอ
วันนี้เรามาพร้อมกับแก๊งพี่ม่อน พี่แมงดา พี่เฟรมพี่ไทม์แล้วก็ผมนะครับผมซึ่งเรามากันครบแก๊งเลย ซึ่ง
เฮ้ย
รอบนี้กูคิดว่าพี่เฟรมเป็น
ว้าว
เออ พี่เฟรมมีพี่เฟรมบอกว่า สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
เออสิบหกเปอร์เซ็นต์พี่เฟรมเป็นแน่ๆ
เออ
เอ็มเขาดูมีพิรุธมากนะ
นั่นไงนั่นไง
มันขับมันใช่แน่ๆเลย
ดูดิ ดูดิ
ไม่ใช
Murder นี่จะเป็นคนเดียวใช่ปะ
่
ใช่ Murder จะเป็นคนเฮ้ยพี่เฟรมอย่า
อ๋อ
ยังไม่ใช่
พี่ขอขอเล่นหน่อยขอเล่นหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะอะไรวะเฮ้ยอะไรวะ อะไร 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 อย่าเข้ามาใกล้นะพี่ไปน่ะ
เฮ้ยหวัดดี
ไอ้พวกตัวกูเนี่ยว่าตาย
เออใช่ใช่
เฮ้ยหวัดดี
ไม่หรอกมึงอะอย่าเข้ามาใกล้กูมึงอย่าเข้ามาใกล้กูเออเฮ้ยเดี๋ยว
นั่นแน่
อ้าว
อ้าว
เอา
ชนะ
อ้าว
เป็นไง เป็นไง เป็นไง
อ้าว จบแล้วเหรอ
จบแล้วเหรอ
พี่เฟรมพี่เฟรม
เป็นไงเออ
ล้อเล่นพี่ผมก็แกล้งเล่นไปงั้นแหละโอ้โ
เออ
โอ้โห
หแกล้งกลัวไปงั้นแหละแหม
ไม่มีใครเขากลัวพี่
แกล้ง
แซว
หรอกแอป acting ไง
รังเกียจกูด้วยนะ
acting พี่เข้าใจเปล่า acting อ่ะ
ไอ้ไอ้เหี้ย
เออ
เออคือผมก็นี่แหละ
ไอ้นี่แม่งสังคมรังเกียจว่ะ
ผมก็คิดอยู่แล้วแหละว่าพี่ไม่ได้เป็นหรอกพี่
<laughs> เออ
คิดแล้ว
อย่าให้กูเป็นนะ
กะแล้ว
พวกผมแค่ acting พี่
อย่าให้กูเป็นนะ
ให้ให้คลิปมันสนุกเฉยๆ
ไปคนแรกแน่
แล้ว
<laughs>
เฮ้ยไม่หรอกพี่ผมบอกเลย
เฮ้ย ตาได้ไอมอนชัวร์เลย
ว่ามึงมียศยูทูบดิ
โอ้
พี่ก็มี
เฮ้ยม่อนอาจจะเป็นได้นะเว้ย
เอ้ยไอ้ทามก็มีด้วย
ม่อนมียศยูทูบ
เออ
ไอ้ทามเป็นปะวะ
ไม่ไม่ไม่ได้เป็น
อันแน่พวกมึงเนี่ย
เฮ้ยตาม
พวกมึงเนี่ยไว้ใจได้ไหมเนี่ยอยู่ไหน
เฮ้ยผมอะไว้ใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้แมงดาแมงดา
ได้
แมงดา
ไม่แน่
จ๋า
มานี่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 
แมงดาก็เป็นนะเว้ย
อันนี้คืออะไรแมงดา
ไปไป
เป็นเปล่า
เอ้า เอ้าพี่เวฟ เอ้า
อะไร
พี่เวฟไปไหนอะ
มึงจะฆ่ากูเหรอ
กูล่วง
<laughs> เอ้าพี่เวฟลวกเฉยเลย
ไม่ มันล่วงแล้วมันมาชั้นใต้ดินเว้ย
เฮ้ย ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
เออมันมีชั้นใต้ดินด้วย
เฮ้ย เฮ้ย เอาเอาแล้ว
อุ้ย
เอาแล้ว เอาแล้ว อะไรวะใ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมี
อยู่ไหนกันเนี่ย
ครใคร
คนตายเหรอทำไมกูได้ยินเสียงวะ
ใครตายอ่ะ
ใช่ใช่ใช่มีคนตาย
อยู่ไหนอ่ะ
อ๋อ พี่มันมีชั้นใต้ดิน ชั้นใต้ดินมันเดินลงมาได้เว้ย
ไม่ไม่ไปไป ไหนวะไหนชั้นใต้ดิน
เออใช่ใช่ชั้นใต้ดินเดินมาได้แต่
ผมว่าเอมอนเป็นว่ะ
ไหนชั้นใต้ดินเหรอ
กูว่าใช่แน่เลยแค่ไม่ฆ่าแล้วพูดอย่างเงี้ย
เออ ชัวร์ ชัวร์
ไอ้มอนเป็นแน่ๆเลย
ไหนชั้นใต้ดินเหรอ
พี่เฟรมปะเนี่ย
ไอ้ทำมึงเป็นปะเนี่ยมึงเป็นปะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เฟรมกูเชื่อ
เฮ้ย
อย่า
เนี่ยไอมอนใช่ไหมเนี่ย ไอมอนเหรอ
อย่า อย่าไอ้บอลไอ้บอลอย่า
กูไม่ได้เป็น
ไอ้บอล
ไม่
กูไปแล้ว
แป๊บนึงพี่เฟรม
อย่า
ไม่
เราอยู่กันสองคนเหมือน
กูถามหน่อยว่าไอ้มอนไอ้มอนชื่ออะไรไอ้มอนชื่ออะไร
ไอ้มันชื่ออะไร
กูหาชื่อไอ้มอนไม่เจออ่ะ
กูตายแล้วไอ้ควาย
ไอ้มันมันตามไปทามไปอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ย พี่ผมรู้แล้ว
ไอ้มันมันตามไปทามไปเว็บ
ไม่ พี่เฟรมเป็น
ใช่
เออ
ไม่ใช่
ไอมอนกับพี่เฟรมอยู่ด้วยกันพี่
ปอนปอนปอน ปอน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 เดี๋ยวนี้ปอนเดี๋ยวนี้
อุ้ยอุ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว ฆ่าใหญ่เลย เอา เอาฆ่าใหญ่เลย
ไง
อ่ะไหนวะไหนวะนั่นไหนวะพี่เห็นไหนวะนั่นไหนเขา
ดูตาด้วย
อะไรวะ
ไตออกแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่พี่
เดี๋ยวกูหาธนูก่อน
<laughs> โอ้ยโอ้ย พี่ชัดเลยชัดเลยเออโหดาวโอ้โห
อะไรวะ
ไม่ต้องมาอะไรว่าเลยพี่
แล้วไปนะ นะเราต้องหาที่แอบ
โอ้เขาตามผมมาแล้ว
แอบดิมึงแอบดีๆมึงแอบดีๆ
ผมแอบไม่ได้เขาตามผมอยู่ผมแอบไม่ได้เขาตามผมอยู่
แอบดี แอบถอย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 มาไม่ได้ไม่ได้ถอยมา
พี่เฟรมรู้ป่ะเมื่อกี้ไม่มีคนกระโดดไม่มีคนกระโดดลงมาด้วยว่ะตัดหน้าพี่เลย
พี่เฟรมพี่คิดจะทำร้ายผมเหรอพี่
เอ๊
โถ่เอ้ยจะยิงดูซะหน่อย
เฮ้ยวันนี้
โอ้
วันนี้เขาไม่ใช่ไก่อีกต่อไปแล้วว่ะ
เออ
เอ้ยเขาโหดจังวะ
เขาเป็นแมงดา
เนี่ยมัน
เออ
รากแล้วว่ะ
ไล่ฆ่าเป็นผักเป็นปลาเลยเหรอวะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมบอกแล้ว <laughs> ไหนวะ
ตอนสิบหกเปอร์เซ็นต์กูไม่เป็นเนี่ยแต่ตอน
อยู่ไหนกันวะ โอ้โห
โอ้ย เฮ้ยเขาฆ่าสองเลย
เอ้า
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย
เอ้า
เอ้าแล้วพวกมึงสองคนมันอยู่ไหน
เอ้า
เดี๋ยว
พี่เวฟพี่เวฟยิงแมงดาตาย
เอ้า
เอ้ารอ
เออ
โอ้ยควายเอ้ยมาบังกระสุนกูทำไมเนี่ย
แมงดาบังกระสุน
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูงงเลยพอกูปล่อยธนูปุ๊บกูตายกูงงเลยไอ้เหี้ยแม่งมาบังกระสุนกูไอ้เวรเอ้
เฮ้ยเฮ้ยพี่เฟรมชนะครั้งแรก
ย
กูเดินตามหาพวกมึงสองคนตั้งนานนะเว้ยเนี่ย
เลยว่ะ เฮ้ยสุดยอดพี่เฟรมชนะ
ไอ้
ไปฆ่า
เออว่ะ
เหี้ย
กันตายอะไร
ไอ้เหี้ย
โอ้โหสุดยอดว่ะ
ไอ้เหี้ยมึงมาบังกระสุนกูทำไมเนี่ย
พี่เฟรมชนะพี่เฟรมชนะครั้งเนี้ย
เออ
เอ้ยแน่นอนครับแน่นอนแน่นอนบอกแล้ว
เอ้ยมันเป็นไปได้ไงวะทุกคนมันชนะไปได้ไงเนี่ยเดี๋ยวนะ
ใครใครเคยบอกว่าผมกากอ่ะตบปากเลยนะ
เออ เออตบปากห้าสิบทีเลย
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร เฮ้ยรอบนี้กูว่าไอมอนไอมอนไอมอน
ไม่ไม่ไม่
ไอมอน skin สิบสอง Time จะ
ไอ้ทำอ่าน
ใช่ใช่ใช่
แน่
ไอมอนเว้ยไอมอนไอมอนแน่ๆ
ทำ
ไอไอมอนมันชื่อวาชิอะไรสักอย่างอะ
ทำทำ
แน่แน่
เดี๋ยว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 เอ้ยชื่อมันคุ้นๆว่ะ
ดูดูดู
อะไรทำอย่าพูด
<laughs> ทำไมชื่อมัน
อย่าพูดชื่อกู
ทำไมชื่อมันคุ้นๆอะ
ไปไป
แน่แน่แน่
เฮ้ยพี่เฟรมดูชื่อกูก่อน
เออ
กดทำ
อันนี้ไอมอนเหรอ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เราแล้วไม่ใช่เราละ
อุ้ย อุ้ยไม่ใช่กู
ไวไทม์แหละไวไทม์แหละ
เฮ้ยเออว่าไอคนที่เหลือ
ผม ผมอยู่ตรงผมอยู่ตรงกลาง
ไวไทม์นั่นแหละ
ฮันเน่
ไอมอนอยู่กับผม
ว่าไอ้ทำเหรอ
เราเดินด้วยกันเราเดินด้วยกัน
ไอตัวไอตัวหลังไอไทม์นั่นแหละไอ
อ้าวเนี่ย
เรา
ตัวหลังไอไทม์
ไอมอนอยู่กับผม
ไอพวกกูก็อยู่กับไอมอนทุกคนเลย
กูก็อยู่ด้วยกันเมื่อกี้
ก็เนี่ยพี่ดูดิดูในมือผมดิ
เออโอเค
เออโอเค
เออโอเคนะ
โอเค
เฮ้ยมึงอาจจะเป็นโจรที่แบบเก็บมาได้เยอะก็ได้
เราไม่ได้เป็นหรอก
โอ้โหผมเพ่ง
โจร
ว่าไอเสื้อขาว
ได้ห้าอันไอ้บ้า
ไอเสื้อขาวหัวดำไอเสื้อขาวหัวดำป่ะน่ะไอเสื้อขาวหัวดำว่าใช่แน่ๆป่ะว่าใช่แน่
คนที่มันมาใหม่ใช่แน่
ไม่รู้อ่ะผมแอบก่อนดีกว่าเว้ย
เออ
กูว่ากลัวตายเหมือนกันตอนเนี้ย
เออผมแอบก่อนดีกว่า
เสื้อขาวหัวดำไม่ใช่ป่ะไม่ใช่ป่ะ มึงชั้นบนป่ะชั้นบนป่ะไอเสื้อเขียวป่ะ
ไอ้เสื้อขาวหัวดำเป็นไอ้
อ้าวใช่เหรอ
เสื้อขาวหัวดำเป็นเออพี่เห็นศพอยู่ในน้ำ
ใช่เหรอ
เออเนี่ยเห็นป่ะ
ไหนใครเดินไปฆ่าใครเดินไปให้มันฆ่าดิ
ศพอยู่ในน้ำอ่ะดูในน้ำข้างล่างอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงแย่งทองกู
เดี๋ยวผมเป็นเดี๋ยวผมเสียสละเอง
ไป
เออเอออะไรอะไร
เฮ้ยเอาเอาดิเอาดิเอาดิ
ไปสลายจัดดิ
เฮ้ย
นี่นี่นี่
ไอ้มัน มัน
นี่ตอนตาเลย
มึงออกมึงออก
ตาเลย
ไอ้ปอน
ใครเป็นใครเป็น
ไหนไหนใครเป็นอ่ะใครเป็นอ่ะ
ไอ้เสื้อขาวไอ้เสื้อไอ้หัวดำเสื้อขาว
อ๋อโอเคเลย
บอกแล้วไปไง
มันอยู่นี่มันอยู่นี่หลบหลังนี่
มาเด้อ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
นี่นี่นี่
มากูได้ลูกธนูแล้ว
เจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
อันนี้
เออ
ยี่โดนยิงหัวไปดิครับเอ
เป็นไง
โอ
ไปครับไป้เก็บไปเก็บไป
อ
เอ๊
เก็บ
จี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 ้
ะโอ
นี
กูได้จี
่
เออ
จีกูจีจีด้วยกูจี
มีคนเสียสละ
งางางาล่าล่าเออ้
จีด้วย เย้ โอ จะมาสู้แก๊งพวกเราได้ยังไงครับโอ่
เออใช
้
แน่นอนครับน้องๆ
เฮ้ยรอบนี้เปอร์เซ็นต์ในการเป็นกูเจ็ดสิบเลยว่ะ
โอ้โห
หยอกหยอกหยอก
กูหนึ่งเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยเฮ้ย
หยอกหยอก
ว่าแน่ๆแหละแน่ๆ
มัน
เฮ้ยมึงเก่ง
โอ้โห
คิดเยอะขนาดนั้นก็ได้มันคิด
จริงมาดิ
ถ้าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็เกินไป
เยอะขนาดนั้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่อะไรสามเปอร์เซ็นต์เนี่ยแต่ละอย่างเนี่ย
โอ้โห
เออมันน้อยจังวะ
เอ้ยทำไมมันน้อยวะ
เฮ้ยรอบนี้ไอมอนเป็นแน่เลยดูดูดูเสียงมันดิ
ไม่รู้ดิพี่
เออดูจากน้ำเสียง
ทำไมวะ
เออ
ว่ามันแน่ๆเลยว่ะ
ชัวร์เลย
มันกูตั้งมึงคิดว่า
ฮันแน่ฮันแน่เนียนนะเราอ่ะ
เหี้ย
ไอ้ไทม์มึงคิดว่ากูตั้งชื่อนี้แล้วกูจะเป็นได้เหรอวะมึงอย่าอย่ามาพูดโบยกูนะ
ฮะ <laughs>
มึงอะเป็นชัวร์เลย
เออ
เหี้ยติดบั๊กเออ
ไอ้เราต้อง
อุ๊ยอ้าวมีคนตายวะมีคนตกตายเหรอ
นี่มันติดบั๊กหาอะไรวะ
ฮันแน่เฮ้ยมันขำอ่ะมันขำอ่ะ
ไม่ไม่
ใช่ เออ
อย่าฆ่ากูไม่บอลบอลอย่ากูขอร้องให้กูเล่นหน่อย
นั่นไง นั่นไง เอาแล้วเริ่มไล่ฆ่ากันแล้ว
ตายอย่างงี้ตายยัง
เฮ้ยบอลบอลหลังบอลบอลไอตัวลุงหลังไอตัวลุงหลังแม่งถือดาบเมื่อกี้มันถือดาบ
อะไรพี่ ใช่เหรอ
อ้าวเอาแล้วไอ้ลุงไหนวะ
ไอ้ลุงอะนะ
ไอ้ลุงลุงลุง
ไหนอ่ะ
ลุง
ลุงรุงรุงรุงไอ้ลุง
ลุงไหนชื่ออะไร
นั่นแหละพี่เฟรมข้างบนนั่นน่ะพี่
ระวังนะ
ไอ้โอ้โอ้โอ้
ไหนวะ อยู่ไหนอะ
เอาดินี่
อยู่ไหนกันนะ
นี่
ไม่เห็นเลยอยู่ไหนกันนะผมอยู่ชั้นบนสุดอะผมอยู่ตรง
ใช่ไหม ใช่ใช่มันไหม
คอกม้าคอกม้า
บัลลังก์อะ
ใช่มันปะวะ
ผมอยู่ตรงบัลลังก์อะ
กูไม่รู้อะแต่ว่ากูเหมือนมันกูเห็นมันถืออะไรอะไอตัวลุงลุงอะ
อ้าวจบแล้ว
มันถือถ้ามันเป็นแบบว่าพวกไม้พวกขวานพวกสติ๊กพวกอะไรพวกนี้มันเป็นเว้ย
ไม่รู้
เออ
มันอาจจะถืออะไรสักอย่างก็ได้
เฮ้ย แต่มันอยู่กับแพนด้ามันก็มีไม่ฆ่าแพนด้านะ
เออ
นั่นไง
เหรอ
เฮ้ย
มันอาจจะอยู่
ไม่น่าใช่แล้ว
ฆ่าใช่ไหมเนี่ย
ไม่น่าใช่แล้ววะเพราะว่าเมื่อกี้มีคนตายหรือว่าตก
มันมัน
อะไรพี่
ตายวะ
ตกตายป่ะเสียงเป็นกระดูกอะ
เออมันอาจจะตกตายก็ได้มันฆ่ากันคนสมัยเนี้ย
เออ
พี่เฟรม
แป๊บหนึ่งนะ
แน่ฮะแน่
ไม่ไม่ไม่ตอนนี้ยังไม่มีคนตายด้วยการฆ่าทุกคนตายด้วยทุกคน
อ๋อเหรอ
เอา
ตายด้วยการตก
นี่
คือ
อ๋อ
ไงอย่างแมงดานี่เอง
ไอ้ ตกไอ้ตกตรงหน้ากูเลย
<laughs> กูบอกแล้วตายด้วยการตก
ไปไปไป
อ้าว
เอ้า
แมงดาเป็นเหรอ
เอ้า ไม่ใช่ใครก็ไม่รู้เว้ยแสดงว่ามัน
นะ
ใครไม่รู้เป็นคิว
ตกตาย
ตกตาย
ศูนย์ด้วยโอ้กระจอกโอ
<laughs> อะไรวะเนี่ย้
เชื่ออะไรเนี่ย
จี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 โออะไรวะเนี่ย
คนตายนี่คือตกตายหมดเลย
กระโดด ระแวง
คือแบบมันง่ายไปอ่ะ
บ้าเอ้ย
นั่นดิ
ม่อนม่อน
อะไรพี่
อัตราการเป็นกูสี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
กูเดามึงกับสี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
โอ้โห โอ้โห
ดีทีฟเก้าเปอร์เซ็นต์
ทำไม
กูจากเล่นเป็นแล้วก็เหลือสองเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
ทำไมอัตราการเป็นกูมันเยอะขนาดนี้มันเดี๋ยวกูก็ได้เป็นหรอกไอ้บ้าเอ้ย
โอ้โห
แม่
ขนาดผมแปดเปอร์เซ็นต์ผมยังไม่ได้เป็นอ่ะพี่
สงสัย
เออใจเปล่า
เออ เออ
สงสัยกูกูได้เป็น
เออดี
ใช่เปล่าท้ามใช่เปล่า
เอ้ย
ใช่
ท้าม
เออ
ใช่ดิ
โบราณบอกว่าอย่าโบราณบอกว่าอย่าไว้ใจทำ
เออใช่โบราณเคยกล่าว
เออ
อย่าวางใจม่อนอันเนี้ยเออเนี่ยมันมันมีเหมือนกัน
ไว้ว่าอย่า
เออ
<laughs> อย่าวางใจม่อนเนี่ย <laughs> มันมีเหมือนกันไหม
ไอ้เหี้ย อย่าไว้ใจไทม์อย่าไว้ใจบอนอย่าเชื่อใจเวฟ
เออเนี่ย
พี่แฟมพี่แฟมพี่แฟมหลังพี่หลังหลังหลัง
อย่าเชื่อใจพี่เฟรมด้วย
เออ
เฮ้ยอย่าเชื่อใจเวฟเว้ยแต่อย่าทิ้งอย่า
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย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 ไม่ไม่พวกเราสี่คนพวกเราสี่คนมา
ไป
อย่า
นี่
เฮ้ย
ไว้ใจ
บอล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 
อย่าเชื่อใจพี่เวฟ อย่าฝากเมียไว้กับพี่เฟรม
บอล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 
<laughs>
บอลบอลมาเร็ว
เข้ามาดิเข้ามาเข้ามาให้ไทม์อยู่ข้างนอกคนเดียว
หวัดดีกูไม่กูไม่กล้าอยู่มึงอันตราย
เออ นั่นไงนั่นไง
ว่าเดีย
นั่นไงนั่นไงใครวะใครวะ
ว
ใครอะใครเป็น
กูบอกแล้ว
ใครใครเป็นอะ
เนี่ยบอนถ้ามึงเข้ามาแต่แรกอ่ะ
ใครอะ
ไม่ตาย
เอ้ย
ใครเป็นอะ
โอ้ยไอ้ไอ้นั่นไอ้สัตว์ไอ้บวกสตาร์บวกสตาร์คอนบวกสตาร์คอนบวกสตาร์บวกสตาร์
อ๋อไอผู้หญิงอะเหรอไอผู้หญิงอะนะ
ไอ้บอลแม่งมัว้ติดเล่นเลยสัตว์เอ
โอ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะอยู่ด้วย
้ย
กลัวมึงอ่ะ
กันอยู่ด้วยกัน
มึงอะไอ้บอลมึงก็เข้ามาก็ดีว่ะ
เอออยู่ด้วยกัน อ้าวโอ้
ไอ้เหี้ยตำรวจโคตรโง่เลย
ย
แม่งโดดยิงเว้ยยิงพวกเดียวกันเอง
มึงรู้ป่ะมึงรู้ป่ะไอ้ตาวไอ้บอลแม่งอ่ะมันไม่ยอมเข้าตู้อ่ะ
ว่า
เออ
ตอนนั้นที่เพื่อนเขาอยู่ในตู้สามคนแล้วอ่ะ
เออ
เออ
มันก็เปิดเล่นอยู่หน้าตู้อ่ะเอ้ยแล้วโจรมา
<laughs>
กูตายหมดไอ้บอลรอดดิ
โอ้โห
แม่ง
innocent อีกแล้ว
ตายคาตู้เลยเย้ย
โอ้โห
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
แบบมึงลีลาม่อนอะไรเนี่ย
อุบัติเหตุพี่อุบัติเหตุ
เออ
เหี้ย
อุบัติเหตุมีได้ทุกที่เฮ้ยอัน
ไอ้เหี้ย โอ้
ไอ้แมงดาตามกูมาแมงดา
นี้ อันนี้มันมันเล่นไอ้นี่ได้ใช่ปะ
ทำมาทำมา
ได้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 
มัน
เล่น
ใช้ทอง
เล่นรถไฟได้ได้ใช้กี่อันวะ
เล่น อันหนึ่งอันหนึ่ง
ใช้ใช้ไม่รู้
ใช้อันเดียว
เฮ้ยแมงดาตามผมแปลกๆว่ะผมว่าแมงดาเป็นแน่เลย
แมงดาไม่เป็นหรอกดู
โอ้ยมันไม่เป็นหรอก
เอ้ย
กูเดี๋ยวกูพิสูจน์ความบริสุทธิ์เอง
ไอ้
ไหนวะ
คนบริสุทธิ์เอง เฮ้ย
สุดสุดเองเลยวะ
กูว่านะไอ้ police นี่เป็นมะเนี่ย police police นายไม่ได้เป็นนะเพื่อน
ไหนวะ
ไหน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 
police police ไม่ได้เป็นกูว่าในกลุ่มเราเนี่ยอาจจะมีก็ได้นะเว้ย
<laughs>
ผมว่าเป็นเรา
มันเงียบเงียบแปลกๆกับตัน
เออเออแมงดา
เออว่าไอ้ม่อนเงียบๆแปลกๆว่าเฮ้ยม่อนม่อนกูขอเล่นหน่อยม่อนกูขอเล่น
ทำไมแมงดา
อะไรผมผมไม่ได้เป็นผมไม่ได้เป็นผมแค่แบบ
เฮ้ยอย่าเพิ่งฆ่าคนอัดคลิปดิ
เย้
ผมแค่ผมแค่รู้สึกปวดขี้เฉย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมึงอย่าเข้ามาใกล้กูนะแมงดาแมงดามาดูนี่แมงดาแมงดามาดูนี่มาดูนี่มาดูนี่
เฮ้ย
นี่นี่มึงมึงมึงมีหนึ่งทองป่ะ นี่นี่นี่ดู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 กดสวิตช์
ไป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 
ว้า
กดดิกดดิกดดิ
ว้าเป็นไง
เฮ้ย
ซื้อ
ไอ้แมงดาตายปะเนี่ย
ใครตายอ่ะ
เอ้าเฮ้ยเอ้า
มึง
ไม่ตายเหรอ
เอ้า
มึงทิ้งกูไว้กับใครล่ะ
กูว่า
<laughs> ข้างหลังหรือเปล่า
อ๋อ ไอ้แมงดาเป็น
อะไรเนี่ย ไอ้แมงดาเป็นเฮ้ย
ใช่เหรอ
แมงดาเป็น
ดีนะกูตามมากูไม่ยิงแล้วโง่
เห็นไหมม่อนบอกแล้วบอกแล้ว
ไม่แมงดาเป็น มัน แมงดาเป็น
บอกแล้วเป็นไงล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พิสูจน์ความพิสูจน์เอ้ยพิสูจน์เอา ไปไปแล้วมามาแล้ว นั่นไง
มันอยู่ไหนเอ้ยมันอยู่ด้านมันอยู่ด้าน
มาอยู่กลางอยู่กลางอยู่กลาง
เอ้ยมันตายไปแล้วดีแล้ว
โอ้โหดร้ายแกเป็นปีศาจ
ถึงแล้ว
ตำรวจจะฆ่าแล้วตำรวจจะฆ่ามาแล้วตำรวจจะฆ่ามาแล้ว
เดี๋ยวอะไรนะ พี่พี่ เงยหน้าขึ้นดิ
เอ้ามันไม่ได้เป็น
มันเป็นมันเป็นแมงดามัน
<laughs> ไม่ได้เป็น
มันเป็นมันเป็น
เป็น
เออ
โอ้ยยังทำไงเนี่ย
มันเป็น อ่า
เออ
เออ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ร้อยขายขาย
ไอ้ไอ้จีจีจี
อะไรครับอะไรครับอะไรครับ
อะไร
จี
เออน้องสาวเออ
ครับอะไรครับ
จีจ
ดู
อะไรครับ
ี
ดู
อะไรครับ
บอกแล้วเป็นไงล่ะโอ้โหมันเดินตามแปลกๆอ่ะ
เออ
คือกระต่าย
กระโด ด
เฮ้ยมันเมื่อไหร่เราจะได้เป็นสักทีไม่ได้เป็นมานานแล้ว
กระโดด
เออนั่นดิ
เนี่ย
ไม่ไม่ กูกูกูเรียกโจรขึ้นไปกูสาห์จะสอนมึงเล่นไมน์คราฟแบบนี้หน่อยอ่ะมึงจะฆ่ากูเหรอวะไอ้เหี้ยมึง
<laughs> เออโหดร้ายจริงเลย
มึงเลวมากเลย
แล้วดูดิเล่นอย่างเงียบเลยอะ
เออ
ว่าแล้วมันไม่กดทีไอ้เหี้ยอะไร
โอ้โหไม่ได้เป็นอีกแล้วเหรอ ถาม
เฮ้ย
อะไรนะ
จริง
กูไม่เชื่อใจมึงหรอกทำ
ปอนว่า
เออไม่ต้องเชื่อหรอก
ทำเป็นเนียนนะเราเนี่ยทำเป็นเนียน
เออไม่ต้องมาตามผมนะไม่ต้องมาตามผมนะเอาไปเลย
ตามว่าอะไรนะพี่ดา
เอ้ย
ม่อนไปเลยไปเลยอย่าอย่า
มึงมึงรู้มึงรู้จักสัตว์เตี้ยปะทำ
ไอ้เหี้ยไม่ดักแม่ง
ไม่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 
โอโลฮงเปา
เอ้ยอย่าไม่ได้เป็น
เดี๋ยว รอบนี้รอบนี้ใครเป็นรอบรับมา
ไม่ไม่มีไม่รู้
เฮ้ยใครเป็นเอาดีๆไอ้เหี้ยมึง
ผมไม่ได้เป็น เนี่ยแมงดาตามผมใหญ่เลยเนี่ย
เอาดีๆ
ฮันเด้
เอ้ยเอ้ยพี่เฟรมรู้จักสารเตี้ยเปล่า
พี่เฟรม
หล่อฮงเปา
มึงใจเย็นๆมึงใจเย็นๆตายคู่แล้วเว้ย
เฮ้ย
พี่เฟรมพี่เฟรม
แมงดาตามผมทำไมวะเนี่ย
พี่อยู่ไหนพี่เฟรม
พี่อยู่กับไอ้บอน
ไอ้ไอ้มอนอยู่ไหนมอน
ไม่กูว่าไอ้ยายบาปเป็นวะ
ห้องเมื่อกี้ห้องเมื่อกี้ห้องเมื่อกี้ห้องที่มีน้องที่น้อง
มอนอยู่ไหน
เฮ้ยไปชิวชิวออกไป
เยอะ
เฮ้ยกูกูมีกูมีห้องแอบกูมีห้องแอบ
ไหนวะไหนวะ
กูมีห้องแอบ
เออผมผมรู้แล้วว่าใครเป็น
กูมีห้องแอบเดี๋ยวเข้า
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไอ้คนที่มีห้องแอบแน่ๆเลย
ไหน
อ๋อใช้สองโกเพื่อไปชั้นใต้ดิน
ไปดีกว่าไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยมามามาชั้นใต้ดินกูมีที่แอบกูมีที่แอบ
เฮ้ยพี่
ไอ้กูไม่มีโก
ตามมาตามมาไปชั้นใต้ดินชั้นใต้ดินมา
เฮ้ย
ไอ้นี่นี่นี่มันมันมันกูมีที่แอบมันกูมีที่แอบ
เฮ้ยขอขอขออยู่ชั้นใต้ดินหน่อยดิมึงมีใครอยู่ชั้นใต้ดินไหม
เอ้ย
รอไว้
เราปลอดภัยกันสองคนว่ะพี่
เฮ้ยพี่
เอ้ยโย
จะมาดูด้วย
พี่
เออ
เนี่ยมันไม่มีใครฆ่าเลยด้วย
อะไร
ไม่จะมีใครวะ
เออ
จดกระจอก
โจรมึงรู้ตัวมั้ยเนี่ย
เออ
กูว่าเลยกูว่า
หรือว่าโจรหรือว่าโจรรอเราอยู่ชั้นใต้ดินวะ
ไม่ไม่ไม่ใช่กู
<laughs>
ไม่ใช่กู
เว็บผมไว้ใจเจ้านะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเ
เออ
เฮ้ย
ฮ้ยมันเริ่มฆ่าแล้วว่ะ
เออพี่เฟรมเราไม่ได้เราไม่ได้เป็นกันวะพี่เรา
ใครตายวะใครตายวะ
ไอ้เหี้ย
เข้าเฮียนี่ดีกว่าไปปิดหาพ่อมึงเหรอ
ไปไปไปไอ้ไอ้ใส่ชุดคลุมสีดำใส่ชุดคลุมสีดำหน้าสีดำ
ใครวะ ใคร เอ เอ็น อะไรนั่นน่ะนะ
เออใช่ใช่ ไอ้เหี้ยมันฟันตาย
อยู่ไหนวะ
เห็นไหมวะ
เพราะฉันคือมันกำลังขึ้นไปชั้นบนเพราะฉันคือวิญญาณ
เอ้าจริงดิ
เฮ้ยดูดูตำรวจ
ทำได้แค่กลัว
ไอ้พี่แมงดาหลังแมงดาหลังหลังมึงมาแล้วแมงดาแมงดาแมงดา
ตาย
ตายตาย
อยู่ไหน
มันอยู่ไหนวะ
ตำรวจที่ตำรวจไทย
ตายเฮ้ยพี่เฟรมพี่เฟรมหลังพี่พี่เฟรมหลังวิ่งวิ่งวิ่ง
เลือดใจ โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยมัน
อยู่ไหน
มัน
ยิงมัน
อะ
ไม่โดน
มันยิงมัน
มันไม่โดนมันมันมันไม่เห็นมึงหรอกมันมันมันไม่เห็นมึงมันมัน
เฮ้ยตำรวจไทยกู้โลก
เฮ้ย
เอ
เอ้ย
อสุดยอดสุดยอดเอ้โอ
กูบอกเลยนะกูบอกเลยนะด่านเนี้ยเป็นด่านที่
้
murder แม่งโคตรได้เปรียบเพราะว่าแม่งแคบมาก
เออ
แล้วแม่งหากันยากมากเลย
เออ เออมันแบบแคบแล้วมันมองระยะไกลไม่ได้แล้วแม่ง murder แม่งหลอยฆ่าได้แบบชิวๆอ่ะ
เออ
แบบใหม่ที่แบบยากอ่ะจริงๆในความคิดผมนะ
เฮ้ยเดี๋ยว เออไม่เดี๋ยวอัตราอัตราการเป็นมันหกเปอร์เซ็นต์รอบที่แล้วทำไมรอบนี้ห้าวะ
แต่แมปเนี้ย แมปเนี้ยง่ายมากเลย
ทำไมรอบนี้กูสี่เองวะ
อ้าว
เออทำไมรอบนี้อัตราการเป็นของกูมันลดวะเนี่ย
ผม ผมเก้าอ่ะ
มันน่าจะเป็นเพราะแก๊งเราปะ
มันมันดูมันดูไม่มีความยุติธรรมให้กูเลยวะเนี่ย
ไม่ได้เป็นเรา
<laughs>
รู้สึก
ไม่ได้กลัว
กูชาตินี้กูได้เป็นมั้ยเนี่ยโอ้โหขอบคุณมากเลยเฮ้ย
นั่นดิ
ปกติถ้าเกิดเขาจะไม่ได้พี่เฟรมเราอัดมานานแล้วนะแต่ถ้าเกิดปกติเขาไม่ได้เป็นเนี่ยเขาควรจะบอกว่าหยุดอัดดิ
สวัสดีครับ เฮ้ยไม่เอาดีกว่า
เออ
เฮ้ยไม่หยุดอัดหรอก
เออ
พี่
เวลาแล้ว
<laughs>
มันเริ่มแปลกๆว่าพี่เฟรมไปทำ
ไม่น่าไว้ใจเลยนะ
อะไรเดียวกูว่าไอ้กูว่าไอ้ม่อนแหละไอ้เหี้ยไม่ใส่ร้ายกูอย่างเงี้ย
นั่นแหละ
พวกมึงระวังไอ้ม่อนไว้ดีเถอะ
อุ้ยนั่น
อุ้ย
อะไรกูอยู่ที่โล่งครับ
ไม่ไอเวฟไม่เป็นไอเวฟไม่ได้เป็นไอเวฟไม่ได้เป็น
อยู่ที่โล่งครับตัด
โอเค แมงดาไม่ได้เป็นพี่แมงดาไม่ได้เป็น
ไอ้ม่อนอยู่ไหนไอ้ม่อนอยู่ไหนแค่นั้นแหละไอ้ม่อนอยู่ไหนวะ
นั่นดิ
อะไร
เออ
มึงนั่นแหละมึงไม่ต้องมาเนียนหรอกไอ้
อะไรผมไม่ใช่ผมจริงๆเฮ้ย
ไอ้เจ๊ก ไอ้เจ๊ก มึงอะเป็นแน่ๆไอ้เจ๊ก
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวัสดีครับผม
ไม่ได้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 เอามึงไปไหนแล้วเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ย
จ๋า นี่กำลัง
แล้ววะ
ไอ้เจ๊กข้างหลังไอ้เจ๊กข้างหลังถอยก่อนไอ้เจ๊กข้างหลังอะไรอะไรอะไรเจ๊ก
มันไล่แล้ว
ผมไม่เป็นผมไม่ได้เป็นผมไม่ได้เป็นบอกไปแล้วผมไม่ได้เป็น
แล้วใครเป็นอ่ะ
อ๋อไอ้ยังไม่เห็นเอง
แฮ่สวัสดีครับ
กูมองอยู่เนี่ยแน่ใครถือดาบนะ
เฮ้ยมานี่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 พี่เบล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 
ไอ้นี่ก็
เฮ้ยเราจะตายกันหมดนะเว้ย
มามาก่อน
เอ้ยมาดิ
เร็ว
มึงอย่าลังเล
อย่าลังเลดิเดี๋ยวมัน
จะเปิดดิ
เฮ้ยปิดปิดสิ
ปิดเออ
เข้ามาพี่เข้ามาเข้ามาเดี๋ยวมันเห็นแขนพี่
เฮ้ยมึงอย่าเปิดดิ
เฮ้ยไปอุ้ย
ไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยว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 
ไอ้มอนไอ้มอนว่าไอ้มอนแน่ๆ
อย่าพูด
เอ้า
ไอ้มอนเอ้ยหมดแน่ๆแล้วเรา
มันมันมันจะไปอยู่ตรงนั้นมันเออเราต้องกดชิปกดชิปดิกดชิปดิเออเออเออไอ้เหี้ย
เฮ้ยวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องกันวะ
เฮ้ยมึงมึงรู้ป่ะเดี๋ยวกูจะเล่าเรื่องผีให้ฟังเว้ย
เออ
ไอ้มึงไอ้ถาม
ใช่เหรอ
ไอ้ถามไอ้ถาม
ถามมึง
เออ
มานี่
มึงตูตูตูจะโผล่ตูจะโผล่
แต่เห็นตูด
ไม่ไม่ไม่พอละอ่ะ
คือกูจะเล่าเรื่องผีเรื่องหนึ่งให้ฟังเว้ยเรื่องผีเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก
เออ
อ่ะ
มันมีชายหนุ่มคนหนึ่งใช่ป่ะ
อ่ะ
วันนั้นเนี่ยเป็นวันที่เวลาตีสองเป็นยามวิกาลเลยเว้ย
อ่ะ
เออชายหนุ่มเนี่ยรู้สึกหิวข้าวก็เลยออกลุกออกไปทำกับข้าวกิน
เออ เออ
อ่ะ
เออเพราะชายหนุ่มคนนี้เขาลุกออกไปทำกับข้าวกินเว้ยคือบ้านเขาเนี่ยก็ไฟมืดแบบมืด
ผมว่ามันใกล้มาแล้วนะ
เฮ้ยมันไม่มามาหาไม่เจอหรอก
ปล่อยมันมันมันไม่รู้หรอก
อุ้ยเสียงมันใกล้ๆแล้วนะ
เออ แล้วมึงรู้ป่ะเกิดอะไรขึ้น
อะไร
อุ้ย
จังหวะที่ชายหนุ่มเขาเนี่ยกำลังเดินเข้ามาในห้องใช่ไหม
เออ
อ่ะ
เขาปรากฏเห็นเงาเว้ยอยู่ตรงตรงข้ามกับเขาแต่ว่าเขาดันเปิดเข้าไปในห้องก่อน
เออ
อุ้ย
อ่ะ
เออแล้วเขาเนี่ยก็เลยเปิดออกมาจากห้อง
ขอบคุณหน่อยครับ
เออเพื่อเพื่อที่เขาจะได้ดูว่าเงานั้นคือเงาของอะไรเว้ย
เออฮะ
เฮ้ย
อุ้ย
ปรากฏว่าเงานั้นก็คือ
โอ้โหใกล้มาก
เงาเขาเอง
เอ้า
เออนั่นแหละไม่มี
เฮ้ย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 
แกทำอะไรอยู่
คุณนะคุณคุณนะ
ไอ้สัตว์
เฮ้ยอย่าเล่นดิ
<laughs>
ฮัลโหล
ไม่ไม่เมื่อกี้กูได้ยินเสียงคน
เอออย่าเล่นดิครับ
คือ
ยิงธนูโดนกันแล้วก็
เออ
คือคือมันหาเราไม่
อุ้ย
แล้วก็ตอนไม่ตาย
เจอหรอกถ้าเกิดว่ามันมีผู้รอดชีวิตเยอะขนาดเนี้ยแล้วไอ้เข็มทิศอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เออ คือถ้าผู้รอดชีวิตเหลือเยอะแล้วเข็มทิศมา
มามาใกล้ชี้มาทางนี้
แต่
เนี่ยมันหาเราไม่เจอ
แต่ถ้ามันเปิดประตูแล้วเซอร์ไพรส์มานี่เรียบร้อยนะ
ไม่ไม่ไม่มันไม่เปิดหรอกมึงเชื่อกูสัญชาตญาณโจรอ่ะ เออโจรมันไม่เปิดเอ้ยแมงดา
อย่าเดินอย่าเดินอย่าเดินนิ่ง
เดี๋ยว
คือถ้าเราไม่ถ้าเกิดเราไม่ไปยุ่งอะไรกับมันมันจะไม่เปิดประตูใส่เราเว้ย
ๆเออ
เออใช่
เออ
คือคือคือเราคือเราต้องนิ่งๆไว้คือมันจะไม่มีใครเข้ามาในนี้อีกแล้ว
เออ
แล้วเวลามันก็จะหมดเว้ยอีกแค่หนึ่งนาที
ไอ้สัตว์
เออเนี่ยหนึ่งนาทียังไงเราก็ชนะไอ้เหี้ยมึงรอดู
เมื่อกี้เสียงอะไรวะ
จะรอด
เราจะรอหนึ่งนาที
คุย
สัตว์
เหลือเจ็ดคนแล้วเนี่ย
เหี้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเหลือเหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ยเหลือสองคน
ไอเด็กเหี้ยทำอะไรอยู่
เฮ้ยเดี๋ยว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 ไอ้
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้คนเนี้ย
ไม่ได้เรียกเขามา
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ทำไมมีเรียกเขามาด้วยล่ะ
<laughs>
นี่นี่อีกห้าสิบวิสุดท้ายแล้วเนี่ยอีกห้าสิบวิสุดท้ายแล้วมึงคิดว่าเราจะรอด้
โอ
โอ้
รอดดิพี่
อ่ะอ่ะพี่เฟรม
เอาแล้ว
อย่าลีลา
เฮ้ย
ว่ารอดยี่สิบบาท
เร็ว
เหลือแค่สองคนพี่
ว่ารอดเหมือนกัน
อ่ะกูคิดว่ารอด
นอกนอกจากเราอ่ะ
เออมันมัน
หกคนรวมฆาตกรด้วยเอ้าเหลือแค่เราแล้วดิ
เออเอากันเหลือแค่เรา
เออ เหลือแค่เรากับอีกคนนึงเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ อ่ะมันมีสองคนที่จะต้องเป็นอ่ะไอ้สองคนนั่นแหละเห็นปะ
ใช่
ไอ้ตัว
เออ
ผมว่าผมว่าไอ้ตัวทีเว้ย
ทีกับตัว กูเออ
ตัวดีอ่ะ
เออ
<laughs> ไม่ใช่ ที ไฟ เอฟ ดับเบิลยู ซี นี่แน่แน่ๆเลย
เฮ้ยกูว่ากูว่ากูว่าไอ้ตัวดีนะกูคิดว่าไอ้ตัวดีชื่อ
ใจเย็น
เหรออุ้ยนั่นไงตัวทีพี่ตัว
ชื่อไอ้ทาม ไอ้
ตัวทีว่ะ
ทีผมบอกแล้วตัวที
เฮ้ยผมไม่เล่นจะบอกตอนนี้มันจะมันจะเป็นแมปแล้วมันสามารถมองได้ว่าคนอื่นอยู่ไหนกันหมด
ฮะ
เฮ้ย อะไรกันอยู่บอก ว้าว
<laughs> ไม่ โอ้ตายหมดเลย
โอ้ยอย่านอน นอนตายหมดเลยเนี่ย
ไอ้ยอดไม่น่าพูดเลยเวรเอ้ย
โอ้ ย โอ
อ่างั้นทุ
มันพูด
้
กคนก็ในคลิปนี้นะผมก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด
จา
subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพี่เวฟแล้วก็พี่เฟรมด้วยแล้วกันนะครับที่เหลือไม่ต้องไปเป็นกำลังใจให้มันนะฮะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็สวัสดีครับนะครับผมเฮ้ยมีอะไรจะบอกว่ะ
ฮะ
ว่า
มึงออกเกมมายังเนี่ย
ออกไปแล้ว
ยัง
ไอ้เหี้ยรอบนี้กูได้เป็น
โอ้โห
<laughs>
โอ้ยเหี้ยเออโคตรเหี้ยเลย
เฮ้ยถ้าผมไม่ออกนี่ผมก็เป็นนะเนี่ยตั้งสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะ